พี่นี่พี่กระถินเนี่ยเป็นหมอยาเอาเอาเอาไปรับรางวัลก่อน
อ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อ่านปากเขา
เออ
มึงนั่นแน่
มึงอ่านปากก่อน
เอออ่านว่ายังไงวะ
มึงนั่นแน่ไหนพี่ใครนะ
เออ
มันบอเหมือนกัน
แบงค์
ฮะ
แบงค์อย่างเงี้ยแบงค์แบงค์
เออ
ไม่ใช่เบลเลย
แล้วเบลอะ
เบลตรงนี้เบล
อ๋อแต่ถ้าแบงค์
เนี่ย
อ๋อนี่
แบงค์
แบงค์
อ่า
เบล
เออ
อ๋อ
นี่ถ้าใครมาเรียกต้องเรียกแบบนี้หรือเปล่า
เบลแต่ถ้าเจนจะอย่างหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
เจนนี่เรียกเจนเล่นบ้านหาห้องน้ำขี้ไม่ได้เลย
แล้วทำไมไม่ก่อนออกจากบ้านไม่ทำธุระให้เรียบร้อยอ่ะ
ก็กูยังไม่ปวดกูก็ถามเจ้าภาพจ่าเจ้าภาพห้องน้ำอยู่ตรงไหนเจ้าภาพเขาก็ตอบมาเลย
นี่
ทำไม
ฉันก็ยังไม่ได้เข้า
<laughs> ก็เขาก็ยังไม่ปวดเหมือนมึงนั่นแหละ
กูก็งงเหมือนกันบ้านเขาจริงปะเนี่ย
เขามีรถนี่ไงขว้ามือเนี่ย
รถไหน
เออ
รถเนี่ยรถห้องน้ำ
รถห้องน้ำไง
โอ้ยกูไม่เข้ารถ
แล้วทำไมเล่า
หายกูเคยเข้าไปรถห้องน้ำเคลื่อนที่เงี้ยตื่นมาอีกทีนึงเปิดมาถึงเทศบาลแล้ว
มึงมึงเข้าไปนอนในห้องน้ำอ่ะ
พอลิ้นกูก็พัน
มึงก็ตื่นอ่ะ
เออ
เออ
เล่นไปเถอะ
แล้วมึงก็ใช้ผิดวิธีนะมึงเข้าไปนอนในห้องน้ำ
อย่า อย่าเซลมัวซั่วแถวนี้พวกกูเยอะนะนุ่นอาจารย์บิ๊กบางใหญ่พวกกู
โอ้โหจริงเหรอ
เขา ขายวัตถุมงคล
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยดิ
เออกูตอนย้อนตอนเย็นก็มาบอกอาจารย์ขอ
อืม
ตอนย้อน
พระหน่อย เออตอนเย็น
เมื่อตอนย้อนเนี่ย
ตอนย้อน
ตอนเย็นตอนเย็น
เอออ่ะ เออมึงใจเย็นๆก่อน
ตะตอนย้อน
อาจารย์แก่พระ
มึงฉากแรกมึงลิ้นพันตั้งแต่ฉากแรกเลยเหรอ
ทะเลาะกับอีกคนที่บ้านบอกอาจารย์ขอพระองค์หนึ่ง
อืม
เออ
อาจารย์บอกโอ้ยมึงอยากได้พระไงเจ็ดโมงเช้ามึงไปรอเลยหน้าปากซอยบิณฑบาตหลายองค์เลย
อืม เอา
หายจะให้เอาพระสงฆ์เลี่ยมคอนี่มึงห่างกับกูมั่งก็ได้กูยิ่งลิ้นพันอยู่
ฝากงานกันไปด้วยนะจ๊ะสิบเก้าธันวาวันเกิดพระเอกศรราม
อ่า
ปีนี้ก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่สนุกกว่าปีที่แล้วแน่นอนยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอนแต่ว่าปีนี้ไปจัดกันที่
ครับผม
โลตัสอยุธยาสิบเก้าธันวาตรงกับวันศุกร์รับรองเนี่ยเอ่อเรื่องงานเรื่องอะไรสบายเลย
อ่า บัตรแถวหน้าเราตั้งใจว่าจะเปิดสักพันห้าแถวหลังเราเปิดสามพัน
เนาะ
เอ้า
ฮะ
แล้วทำไมข้างล่างแพงกว่าข้างหน้าล่ะมึงก็
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะเออ
นั่นแหละ
พูด
ก็เปิดอย่างนี้แน่ๆแล้วยายคนนั้นบอกแม่ขอจองบัตรแถวหน้ากูบอกหมดเหลือแต่แถวหลัง
ทำไม อ๋อ
เดี๋ยวกูเริ่มขายแถวหลังก่อนแถวหน้าค่อยขายวันใกล้ถึง
เออ เออ เออเขาท่าเขาท่าเออนี่ดีกูยังไม่ประกาศราคาบัตรไปนะเนี่ยแต่ว่าสิบห้านี้เปิดขายกลุ่มปิดแล้วทุกคนซื้อไว้เลยไว้ดูย้อนหลัง
จ้า กลุ่มปิดขาย สี่พันแปดร้อย
ใช่ทำไมแพงจัง
เอาขายไปก่อนมึงเชื่อกูเผื่อฟุกได้
ร้อยเก้าเก้าซื้อได้ที่เพจ เอส เอ็น ออนไลน์ขีดซื้อกลุ่มปิดวันที่สิบห้านี้เปิดขายวันแรกซื้อไปเลยซื้อไว้ดูเพื่อคิดถึงเบลอะไรเงี้ยเพื่อมันออก
จ้า
อ่าใช่
ไปจากคณะอะไรเงี้ย
อ๋
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็จะได้ดูย้อนหลัง
อ
เอ้ย
เออน่า
ไว้รำลึก
เผื่อมันไม่อยู่
สงสาร
แม่เกาะยันตายนะแน่จะให้ไปไหม
นู้นไปเกาะไอ้ตัวนู้นนู้น
ไม่เกาะอะไรเรามันจะขับรถเวทีอยู่มึงก็พูดไป นี่ขยับไปสิ
พี่กระถิน
เออว่ายังไงล่ะไอ้หมา
ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยพี่นี่โลกใบนี้เนี่ยเกิดมาทำไมต้องมีคนรวยคนจน
อ่ะ
ทำไมไม่ให้ทุกคนรวยเหมือนกันหมดเลยล่ะ
เอา
มันไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ได้
มันเป็นแบบนั้นไปไม่ได้หรอก
เอ้า
นะ
มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงแต่ถึงแม้ว่าบ้านเราจะจนเนี่ยนะแต่
ใช่ไม่ได้
อ่า
ว่าพ่อกับแม่ของเราเนี่ยก็ทิ้งวิชาความรู้ให้พี่นี่พี่กระถินเนี่ยเป็นหมอยาเอาเอาเอาไปรับรางวัลก่อน
อ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อ่านปากเข้า
เออ
มึงนั่นแน่
มึงอ่านปากก่อน
เอออ่านว่ายังไงวะ
มึงนั่นแน่ไหนพี่ใครนะ
เออ
มันบอเหมือนกัน
แบงค์
ฮะ
แบงค์อย่างเงี้ยแบงค์แบงค์
เออ
ไม่ใช่เบลเหรอ
แล้วเบลอะ
เบลตรงนี้เบล
อ๋อแต่ถ้าแบงค์
เนี่ย
อ๋อนี่
แบงค์
แบงค์
อ่า
เบล
เออ
อ๋อ
นี่ถ้าใครมาเรียกต้องเรียกแบบนี้หรือเปล่า
เบล แต่ถ้าเจนจะอย่างหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
เจน นี่เรียกเจน
ไม่มีใครข้ามลุกมาให้รางวัลฉันแล้วเอ้า
นี่ มึงถอยหน่อยจะพายชิดเป็นไข่ติดขาเลย มึงกลัวกูจะนี่ เอ้ยเป็นกรรม
ขอบคุณครับได้ได้
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อ๋อมาจากอเมริกาเลย
เฮ้ยมึงถามเขาทินั่งเครื่องมาหรือเดินมาวะ
เฮ้ย เฮ้ย เอา เขาปั่นจักรยานมา
โอ้โห สุดยอดขอบคุณครับมาจากอเมริกา นี่
เออ
ไอ้ทอง มึงเชื่อกูเหรอ
ขอบคุณครับ thank you
มึงได้มาเท่าไหร่มึงคืนไปให้หมดเลย
ทำไมอ่ะ
เอา
ผายเงินที่ไหนเนี่ย
เออกูก็ไม่รู้เนี่ย
มึงดูที่เนี่ยประเทศเราในหลวงแบบนี้เหรอไม่มีแล้ว
<laughs> นั่นแหละ
กาโม่
แบงก์การ์ตูน
การ์ตูนเอามาให้กู
เอา แล้วมึงจะเอาไปทำไมเราใช้ไม่ได้
เอาเอาไปให้ลูกกูเล่น
มึงนี่
นี่เออนี่ฉันเนี่ยกระถินเนี่ยเป็นหมอยา
ลุกมาก ก็ไม่รวยอ่ะ
เอ้าแต่ว่าก็เลี้ยงเองสองคนสามคนนี่มาจนโตนะเว้ย
ใช่ อย่ามาดูถูก
เอออย่ามาดูถูกหมอยานะนี่หมอยาท่าฉลองยังสู้ข้าไม่ได้เลย
ไอ้โธ่
<laughs> สู้ไม่ได้แล้วทำไมเขาดังเอาดังเอาพี่ไม่เห็นดังสักทีเลยเนี่ย
สู้ไม่ได้ เอาเดี๋ยวก็ดังนี่
ทำไม
มีเรื่องจะคุยให้ฟัง
เรื่องอะไร
คุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว
เออ อ่ะแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าข้าแกล้งไงนี่ล่างบ้านแล้วอะรู้จักหรือเปล่าที่ชื่อเบลอะ
ใคร ไอเบล
ไอ้เบล
เบลอะ
อ้อ
เออ
ฉันรู้ที่เมียมันมีผัวเป็นยามอ่ะ
เออเนี่ยดังมากข้าวดังมากอันเนี้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
ขายเขาลือกันทั้งหมู่บ้าน
เฮ้ยที่เมียชื่อแก้วอะน่ะ
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ
เอ้า มันมีผัวเป็นยามเหรอ
อืม
พวกมันไม่เป็นยามแต่มันไปได้กับยามมาสิ
เฮ้ยกูถามจริงๆนะบ้านมึงอยู่แฟลตปะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ข้าวมันดังเวะ
ก็โมโหแทนไอ้เบลมัน
เออไอเบลมันก็มีเมียเป็นครูไม่รู้หรอ
เออ เอ้า
เอาเลย
ใช่เหรอเอ้าแล้วนี่
เออ
คนชื่อแก้วไม่รู้เหรอ
ไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องของมันครอบครัวให้เขาไปคุยกันเองหรอก
เออเออ
เอ้
ต่างคนต่างไม่รู้
ย
เออ
ไง
เออ
เออเบาได้เบา
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เออ
รำคาญไอ้นี่เนี่ยนั่งทับตีนกูเนี่ย เอาไอ้เบลมันเป็น
เออ
แล้ว
เออ
ไงอ่ะ
นั่น
เป็นไงนะเป็นไง
มันเป็นอะไร
เมียมันนะที่ชื่อแก้วนะมาหาข้ากะทิน
อ้าว
มาบอกว่าผัวมันเบลอะนอนติดเตียงเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห
นี่
เป็นหนักเลยอ่ะ
พูดได้คำเดียวอะ
ว่า
แก้วแบบเนี้ย
โอ้โห
มันรักเมียมันไง
เป็นหนักนะเนี่ยสงสัยสงสัยพระที่เป็นเหรียญนั้นหลุดติดคอ
โอ้ ติดคอ
เออ
เออเช้าเยอะเกินไปไงเออ
เออ เยอะเกิน
ไหน
นั่นแหละ
มันก็เลยอัมพาตเลย
เออเป็นหนักเลยนะเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันก็เลยมาขอให้ฉันกะทินะช่วยหน่อยนี่ฉันก็เลยปรุงยาสูตรฝีมือเลยสูตรพิเศษเลยนี่เพิ่งได้มาใหม่เลย
และทำยังไงแล้ว จริงเหรอ
นี่รู้หรือเปล่าเอาไปให้ไอเบลกินได้สามวันมันพูดได้สามคำแล้วนะโว้ย
โอ้โหเบลรักแก้ว
แก้วแก้วแก้ว
หึ
แบบเนี้ย
เฮ้ยฝากบอกให้เบลเลิกแดกยาเถอะ
เฮ้ย
ยาแกไม่ดีหรอกต้องสู้ยาค่านี้
เฮ้ยมันกำลัง กำลังออกฤทธิ์ไง
เอ้ามึงก็ปรุงยาได้เหรอ
กูแอบดูเขาทำมาแต่กูมาแปลงสูตรของกู
เอา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอง
มันแอบดู
เนี่ยมันจะทำแข่งกับพี่แล้ว
ยาลูกกร
ไหน
โอ้โห
รักษาใคร
ตำมอก
มอกไหน
ตำมอกผัวยายหญิงอะ
ชื่อ
มะ
ชื่อคุ้นๆเนาะ
ที่ลูกเขาเล่นลิเกชื่อไอ้มวยเจนอะไรนี่แน่
โอ้ยคนนั้นสวยนะ
เออ
เออมันสวยไอ้คนนั้นนะ
อ๋อ
นั่นแน่
ตามกบึงการนั่นเหรอ
เออตำมอกที่นี่เมียไปเที่ยวกะลี่บึงกาฬน่ะ
เอา โอ้โห
ตำมอก
เอาเอา
ตำมอกเนี่ยคนบ้ากามบ้าผู้หญิง
เบา
ทำไมเล่า
เบาสงสาร
เออพี่นี่
ใครใครรู้จักเขาเลย
เข้า
แกรู้จักเหรอ
ไม่ ก็สงสารเข้า
นี่
ขับรถอย่างเดียวก็ก็เหนื่อยแล้ว
ล่า ตำมอกนี่ล่าสุดไปเที่ยวผู้หญิงที่บางใหญ่
อ๋อ
เป็นไง
เอา
มึงเชื่อไหมเวรกรรมไปขโมยรองเท้ากะลี่โดนตี
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเข้าไปเที่ยวอ่ะ
เดิน เขาเล่าสู่กันฟัง
อ๋อ
ลืม
อ้าวมึงไม่ได้ไปเลย
เนี่ย
ไปน้ำเพี้ยเลย
มา
มันพาพ่อตามันไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตำมอกโดนตีเดินไม่ได้พูดไม่ได้เรียกเมียได้คำเดียว
ว่าไง
ว่า
เยง
โอ้โห นี่เป็นหนักกว่าไอ้เบลอีก
โอ้เป็นหนักว่า
เออหาจะนะ
ล่าสุดกูให้กินยาลูกกรไปไม่ถึงสามเดือนมึงเชื่อไหม
เป็นไง
ตอนนี้เดินปร่อเลยใช่ไหม
ไง
เอา แล้วชื่อเมียไปไหนอะ
เลิก ไม่อยู่แล้วแดกลิ้นตัวเองแล้ว
มึงนี่ปรุงมั่วเดี๋ยวแอบดู
แน่
นี่เออ
เข้าเดี๋ยวเข้าตายไปทำไงเนี่ย
บ้านเราอะอย่าไปรักษาใครเลยกูว่า
เออ
หยอกหยอก
ก็ถึงไม่รวยอย่างนี้แล้ว
เออนะ
เออนะเดี๋ยวมันก็รวยเองนั่นแหละ